สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้นะคะวันศุกร์นะเราจะ ในวิชาภาษาไทยนะคะวันนี้ให้เราเตรียมนะ หนังสือภาษาพาทีวันนี้เราจะอ่านหนังสือภาษาพาทีกันนะคะ อ่ะมาเริ่มเลยนะคะ บทที่6
บทที่ 6
รอโองอโรง
รอโองอโรง
รอเอียนอเรียน
รอเอียนอเรียน
โรงเรียน
โรงเรียน
ลออูกอลูก
ลออูกอลูก
ชออางอช้างไม่โทช้าง
ชออางอช้างไม้โทช้าง
ลูกช้าง
ลูกช้าง
โรงเรียนลูกช้าง
โรงเรียนลูกช้าง
เปิดหน้าต่อไปเลยค่ะ อ่ะวันนี้นะคะคุณครูจะไม่ขยายนะคะนักเรียนถ้าคุณครูบอกว่านักเรียนเปิดหน้าต่อไปนักเรียนก็เปิดนะคะแล้วก็ พยายามชี้อ่ะมองดูนะคะว่าคุณครูอ่านถึงตรงไหนนะคะแล้วนักเรียนเนี่ยก็ชี้ หนังสือตัวเองนะคะชี้หนังสือตัวเองนะคะตาเนี่ยจ้องแล้วก็สะกดตามนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง
รู้จักคำนำเรื่อง
ถอแอวอแถว
ถอแอวอแถว
ชอเอือกอเชือก
ชอเอือกอเชือก
กอลออัวยอกลวยไม่โทกล้วย
กอลอเอือ
หอมออูหมูไม่เอกหมู
หอมออูหมูไม้เอกหมู่
บออานอบานไม่โทบ้าน
บออานอบานไม้โทบ้าน
หมู่บ้าน
หมู่บ้าน
คอวออายอควาน
คอวออายอควาน
ชออางอช้างไม่โทช้าง
ชออางอช้างไม้โทช้าง
ควานช้าง
ควานช้าง
วอโองอวง
วอโอะงอวง
กอลอโอมอกลม
กอลอโอะมอกลม
วงกลม
วงกลม
ลออะละ
ลออะละ
กออีกีไม่เอกกี
กออีกีไม้เอกกี
ทออำทำ
ทออำทำ
ซออำซัมไม่โทซ้ำ
ซออำซำไม้โทซ้ำ
ชอไอชัยไม่โทใช้
ชอไอชัยไม้โทใช้
มอเอือเมือไม่เอกเมื่อ
มอเอือเมือไม้เอกเมื่อ
ขออางอขางไม่โทข้าง
ขออางอขางไม้โทข้าง
ทออายอทายไม่โทท้าย
ทออายอ ไม่โทท้าย
กออีนอกิน
กออินอกิน
ฝออึกอฝึก
ฝออึกอฝึก
ทออุกอทุก
ทออุกอทุก
จออูงอจูง
จออูงอจูง
ขอองอของ
ขอองอของ
คอยอคอย
คอยอคอย
จออะบอจับ
จออะบอจับ
จอโอบอจบ
จออบอจบ
คอรออะงอครังไม่โทครั้ง
คอรออะงอครังไม้โทครั้ง
หอลออายอหลาย
หอยออา
วออะนอวัน
วออะนอวัน
นออีนีมิโทนี้
นออีนี้โทนี้
วันนี้
วันนี้
คอรออูครู
คอรออูครู
หอยอไอใหญ่มิเอกใหญ่
หอยอไอใหญ่ไม้เอกใหญ่
ครูใหญ่
ครูใหญ่
กออำกำ
กออำกำ
ลออะงอลัง
ลออะงอลัง
จอไอใจ
จอไอใจ
กำลังใจ
กำลังใจ
เปิดหน้าต่อไปค่ะ หน้าต่อมานะคะ หนึ่ง รอโองอโรง
รอโองอโรง
รอเอียนอเรียน
รอเอียนอเรียน
โรงเรียน
โรงเรียน
ลออูกอลูก
ลออูกอลูก
ชออางอช้างไม่โทช้าง
ชออางอช้างไม้โทช้าง
โรงเรียนลูกช้าง
โรงเรียนลูกช้าง
บอไอใบ
บอไอใบ
บอโอกอโบก
บอโอกอโบก
ใบโบก
ใบโบก
บอไอใบ
บอไอใบ
บออัวบัว
บออัวบัว
ใบบัว
ใบบัว
ลอแอะและ
ลอแอะและ
ลออูกอลูก
ลออูกอลูก
ชออางอช้างไม่โทช้าง
ชออางอช้างไม้โทช้าง
ลูกช้าง
ลูกช้าง
หอลออายอหลาย
หอลออายอหลาย
ชอเอือกอเชือก
ชอเอือกอเชือก
ใบโบกใบบัวและลูกช้างหลายเชือก
ใบโบกใบบัวและลูกช้างหลายเชือก
ปอไอไป
ปอไอไป
รอโองอโรง
รอโองอโรง
รอเอียนอเรียน
รอเอียนอเรียน
ไปโรงเรียน
ไปโรง
รอโองอโรง
รอโองอโรง
รอเอียนอเรียน
รอเอียนอเรียน
โรงเรียน
โรงเรียน
อยอูหยูไม่เอกอยู่
อยอูหยูไม้เอกอยู่
ทออายอทายไม่โทท้าย
ทออายอทายไม้โทท้าย
หอมออูหมูไม่เอกหมู
หอมออูหมูไม้เอกหมู่
บออานอบานไม่โทบ้าน
บออานอบานไม้โทบ้าน
โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน
โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน
คอวออายอควาน
คอวอายอควาน
พอโอโพ
พอโอโพ
ควานโพ
ควานโพ
พออพอไม่เอกพ่อ
พออพอไม้เอกพ่อ
ขอองอของ
ขอองอของ
พออูภูผออาผาภูผา
พออูภูผออาผาภูผา
ปอเอะนอเป็น
ปอเอะนอเป็น
คอรออูครู
คอรออูครู
หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่
หอยอไอใหญ่ไม้เอกใหญ่
ครูใหญ่
ครูใหญ่
ควานโพพ่อของภูผาเป็นครูใหญ่
ควานโพพ่อของภูผา เป็น ครูใหญ่
ชออางอช้างไม่โทช้าง
ชออางอช้างไม้โทช้าง
ตอแอแต่ไม่เอกแต่
ตอแอแตไม้เอกแต่
ลออะละ
ลออะละ
แต่ละ
แต่ละ
ชอเอือกอเชือก
ชอเอือกอเชือก
มออีมี
มออีมี
คอวออายอควาน
คอวออายอควาน
คออยอคอย
คออยอคอย
ฝออึกอฝึก
ฝออึกอฝึก
ช้างแต่ละเชือกมีควานคอยฝึก
ช้างแต่ละเชือกมีควาญคอยฝึก
วออะนอวัน
วออะนอวัน
นออีนีมิโทนี้
นออีนีไม้โทนี้
วันนี้
วันนี้
ลออูกอลูก
ลออูกอลูก
ชออางอช้างมิโทช้าง
ชออางอช้างไม้โทช้าง
ลูกช้าง
ลูกช้าง
ฝออึกอฝึก
ฝออึกอฝึก
จออูงอจูง
จออูงอจูง
หออางอหาง
หออางอหาง
กออะนอกัน
กออะนอกัน
วันนี้ลูกช้างฝึกจูงหางกัน
วันนี้ลูกช้างฝึกจู หางกัน
คอวออายอควาน
คอวออายอควาน
ชออางอช้างไม่โทช้าง
ชออางอช้างไม้โทช้าง
ควานช้าง
ควานช้าง
จออูงอจูง
จออูงอจูง
บอไอใบ
บอไอใบ
บอโอกอโบก
บออุกอโบก
ใบโบก
ใบโบก
ปอไอไป
ปอไอไป
ตออตอไม่เอกตอ
ตออตอไม้เอกตอ
ถอแอวอแถว
ถอแอวอแถว
ควานช้างจูงใบโบกไปต่อแถว
ควานช้างจูงใบโบกไปต่อแถว
บอไอใบ
บอไอใบ
บอโอกอโบก
บอโอกอโบก
ใบโบก
ใบโบก
ชอไอชัยไม่โทใช้
ชอไอชัยไม้โทไช้
งออัวงองวง
งออัวงองวง
จออะบอจับ
จออะบอจับ
หออางอหาง
หออางอหาง
ชออางอช้างไม่โทช้าง
ชออางอช้างไม้โทช้าง
หางช้าง
หางช้าง
ขออางอขางไม่โทข้าง
ขออางอขางไม้โทข้าง
หอนออาหนาไม่โทหน้า
หอนออาหนาไม้โทหน้า
ใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า
ใบโบก จับหางช้างข้าง
คอวออายอควาน
คอวออายอควาน
ชออางอช้างไม่โทช้าง
ชออางอช้างไม้โทช้าง
ควานช้าง
ควานช้าง
จออูงอจูง
จออูงอจูง
บอไอใบ
บอไอใบ
บออัวบัว
บออัวบัว
ใบบัว
ใบบัว
ปอไอไป
ปอไอไป
ตออตอไม่เอกตอ
ตออตอไม้เอกตอ
ถอแอวอแถว
ถอแอวอแถว
ควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถว
ควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถว
บอไอใบ
บอไอใบ
บออัวบัว
บออัวบัว
ใบบัว
ใบบัว
ชอไอชัยไม่โทใช้
ชอไอชัยไม้โทใช้
งออัวงองวง
งออัวงองวง
จออะบอจับ
จออะบอจับ
หออางอหาง
หออางอหาง
บอไอใบ
บอไอใบ
บอโอกอโบก
บอโอกอโบก
ใบบัวใช้งวงจับหางใบโบก
ใบบัว ใช้งวงจั ขางใบโบก
ลออูกอลูก
ลออูกอลูก
ชออางอช้างไม่โทช้าง
ชออางอช้างไม้โทช้าง
ลูกช้าง
ลูกช้าง
ดอเอนอเดิน
ดอเอนอเดิน
ตออามอตาม
ตออามอตาม
กออะนอกัน
กออะนอกัน
ปอเอะนอเป็น
ปอเอะนอเป็น
วอโองอวง
วอโอะงอวง
กอลอโอมอกลม
กอลอโอะมอกลม
ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม
ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม
ฝออึกอฝึก
ฝออึกอฝึก
ซออำซำไม่โทซ้ำ
ซออำซำไม้โทซ้ำ
ปอไอไป
ปอไอไป
ซ้ำไป
ซ้ำไป
ซออำซำไม่โทซ้ำ
ซออำซำไม้โทซ้ำ
มออามา
มออามา
ซ้ำมา
ซ้ำมา
มอไอไม่ไม่เอกไม่
มอไอไมไม้เอกไม่
กออีกีไม่เอกกี
กออีกีไม้เอกกี่
วออะนอวัน
วออะนอวัน
ฝึกซ้ำไปซ้ำมาไม่กี่วัน
ฝึกซ้ำไปซ้ำมาไม่กี่วัน
บอไอใบ
บอไอใบ
บอโอกอโบก
บอโอกอโบก
ใบโบก
ใบโบก
ลอแอะและ
ลอแอะและ
บอไอใบ
บอไอใบ
บออัวบัว
บออัวบัว
ใบบัว
ใบบัว
ทออำทำ
ทออำทำ
ตออามอตาม
ตออามอตาม
ดอไอใดไม่โทได้
ดอไอไดไม้โทได้
ใบโบกและใบบัวทำตามได้
ใบโบกและใบบัวทำตามได้
มอเอือเมือไม่เอกเมื่อ
มอเอือเมือไม้เอกเมื่อ
ฝออึกอฝึก
ฝออึกอฝึก
จอโอบอจบ
จอโอะบอจบ
ทออุกอทุก
ทออุกอทุก
คอรออะงอครังไม่โทครั้ง
คอรออะงอคังไม้โทครั้ง
เมื่อฝึกจบทุกครั้ง
เมื่อฝึกจบทุกครั้ง
อ่ะ บรรทัดนี้ใช่ไหมจำได้ไหมคะบรรทัดนี้คุณครูให้แบ่งที่ครั้งใช่ไหมคะคุณครูให้แบ่งที่ครั้งเพราะว่า ประโยคมันยาวมากนะคะแล้วก็ที่ หลังจากครั้งเนี่ยประโยคต่อไปเนี่ยมันจะเป็นคนละเรื่องแล้วนะไม่ มันจะยาวเกินไปนะอ่านแค่เมื่อฝึกจบทุกครั้งนะคะลออูกอลูก
ลออูกอลูก
ชออางอช้างไม่โทช้าง
ชออางอ อไม้โทช้าง
ลูกช้าง
ลูก
ดอไอใดไม่โทได้
ช้าง ดอไอไดไม้โทได้
กออีนอกิน
กออินอกิน
กอลออัวยอกลวยไม่โทกล้วย
กอลออัวนอกลวยไม้โทกล้วย
ดอไอใดไม่โทได้
ดอไอไดไม้โทได้
กออีนอกิน
กออินอกิน
ออยออยไม่โทอ้อย
ออยออยไม้โทอ้อย
ปอเอะนอเป็น
ปอเอะนอเป็น
กออำกำ
กออำกำ
ลออะงอลัง
ลออะงอลัง
จอไอใจ
จอไอใจ
ลูกช้างได้กินกล้วย
ลูกช้างได้กินกล้วย
ได้กินอ้อย
ได้กินอ้อย
เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจ
โอเคเปิดหน้าต่อไปค่ะ หน้าอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้
อธิบายเพิ่มเติมความรู้
อ่านเขียนพยัญชนะ
อ่านเขียนพยัญชนะ
คอควายอ่านว่าคอ
คอควายอ่านว่าคอ
งองูอ่านว่างอ
งองูอ่านว่างอ
ชอช้างอ่านว่าชอ
ชอช้างอ่านว่าชอ
ยอหญิงอ่านว่ายอ
ยอหญิงอ่านว่ายอ
ทอทหารอ่านว่าทอ
ทอทหารอ่านว่าทอ
ทอธงอ่านว่าทอ
ทอธงอ่านว่าทอ
นอหนูอ่านว่านอ
นอหนูอ่านว่านอ
พอพานอ่านว่าพอ
พอพานอ่านว่าพอ
ฟอฟันอ่านว่าฟอ
ฟอฟันอ่านว่าฟอ
พอสำเภาอ่านว่าพอ
พอสำเภาอ่านว่าพอ
มอม้าอ่านว่ามอ
มอม้าอ่านว่ามอ
ยอยักษ์อ่านว่ายอ
ยอยักษ์อ่านว่ายอ
รอเรืออ่านว่ารอ
รอเรืออ่านว่ารอ
ลอลิงอ่านว่าลอ
ลอลิงอ่านว่ารอ
วอแหวนอ่านว่าวอ
วอแหวนอ่านว่าวอ
อ่านเขียนสระ
อ่านเขียนสระ
สระเอียอ่านว่าเอีย
สระเอียอ่านว่าเอีย
สระอัวอ่านว่าอัว
สระอัวอ่านว่าอัว
อ่านแจกลูก
อ่านแจกลูก
สระตรงนี้เรียกว่าสระอะไรคะนักเรียน สระเอีย พูดตามครูเอีย
เอีย
เอีย สระเอียนะคะมี A E ยอนะคะตัวยอตรงนี้เหมือนกับสระอัวนะคะก็คือว่ามันไม่ใช่พยัญชนะนะคะ มันคือสระฉะนั้นเวลาเราสะกดสระเอียไม่ต้องมาแบบ มอเอียยอไม่มีค่ะก็มอเอียเมียไปเลยนะคะแล้วทีเนี้ยสระมันมี3ตัวใช่ไหมคะเวลาเราเขียนเนี่ยเราจะหลงแล้วเราจะลืมเราจะรู้สึกว่ามันเยอะจริงๆมันคือสระเอียตัวเดียวนะคะ แล้วมันจะมีความงงอีกอย่างหนึ่งด้วยนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะคะเริ่มเลยนะคะงอเอียเงีย
งอ เอียเนีย
นอเอียเนีย
นอเอียเนีย
ฟอเอียเฟีย
ฟอเอียเฟีย
มอเอียเมีย
มอเอียเมีย
ยอเอียเยีย
ยอเอียเยีย
ลอเอียเลีย
ลอเอียเลีย
วอเอียเวีย
วอเอียเวีย
เปิดหน้าต่อไปค่ะ หน้านี้ก็จะเป็นสระอัวนะคะจะเห็นว่า สระเอียกับสระอัวเนี่ยจะมี พยัญชนะเป็นส่วนประกอบของสระนะคะแต่ในเมื่อมันเป็นสระมันก็คือสระนะ มันคือสระนะคะแล้วสระอัวเนี่ยเรียนตั้งแต่งวง เรียนตั้งแต่คำว่างวงงออัวงองวงในบทที่1เลยนะ แต่ก็ยังมีหลายคนที่แบบออกเสียง สระอัวหรือเจอสระอัวแล้วก็อ่านผิดอยู่นะคะเริ่มนะคะงออัวงัว
งออัวงัว
นออัวนัว
นออัวนัว
พออัวพัว
พออัวพัว
มออัวมัว
มออัวมัว
รออัวรัว
รออัวรัว
วออัววัว
วออัววัว
อีกอย่างหนึ่งนะคะภาษาไทยเนี่ย เราเวลาเราสะกดนะคะเราเห็นตัวไหนเราก็สะกดตัวนั้น ทั้งหมดนะคะแล้วมันจะออกเสียงเป็นคำออกมาได้ถ้านักเรียนไม่สะกดนะคะหรือใครบอกว่าโอ้หนูไม่อยากสะกดคำแล้วเนี่ย นักเรียนจะเจอคำใหม่ๆเวลาเจอคำใหม่ๆที่คุณครูไม่เคยสอนแล้วนักเรียนสะกดเองไม่ได้แล้วนักเรียนจะอ่านได้ไหมนะคะฉะนั้นเราสะกดก่อนนะคะ อ่านสะกดคำ งัวเงีย พยัญชนะ
พยัญชนะ
สระ
สระ
สะกดว่า
สะกดว่า
อ่านว่า
อ่านว่า
งออัว
งออัว
งออัวงัว
งออัวงัว
งอเอีย
งอเอีย
งอเอียเงีย
งอเอียเงีย
งัวเงีย
งัวเงีย
ใบบัว
ใบบัว
พยัญชนะ
พยัญชนะ
สระ
สระ
สะกดว่า
สะกดว่า
อ่านว่า
อ่านว่า
บอไอ
บอไอ
บอไอใบ
บอไอใบ
บออัว
บออัว
บออัวบัว
บออัวบัว
ใบบัว
ใบ
ต่อไปค่ะ สะกดคำนะคะ อ่านสะกดคำ
อ่านสะกดคำ
โถยา
โหยา
พยัญชนะ
พยัญชนะ
สระ
สระ
สะกดว่า
สะกดว่า
อ่านว่า ถอโอ
ถอโอ
ถอโอโถ
ถอโอโถ
ยออา
ยออา
ยออายา
ยออายา
โถยา
โถยา
เปียคู่
เปียคู่
พยัญชนะ
พยัญชนะ
สระ
สระ
วรรณยุกต์
วรรณยุกต์
สะกดว่า
สะกดว่า
อ่านว่า
อ่านว่า
ปอเอีย
ปอเอีย
ปอเอียเปีย
ปอเอียเปีย
คออู
คออู
ขอโทษนะคะอันนี้อ่านใหม่นะคะคออูไม่เอก
คออูไม้เอก
คออูคูไม่เอกคู่
คออูคูไม้เอกคู่
เปียคู่
เปียคู่
ด้านล่างค่ะ ฝึกอ่าน
ฝึกอ่าน
เขียนคำ
เขียนคำ
บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว
บอไอใบบออัวบัวใบบัว
ตออัวตัว
ตออัวตัว
ตอเอียเตียไม่โทเตี้ย
ตอเอียเตียไม่โทเตี้ย
ตัวเตี้ย
ตัวเตี้ย
ลอเอียเลีย
ลอเอียเลีย
มออือมือ
มออือมือ
เลียมือ
เลียมือ
ถออือถือ วอไอไวไม่โทไว้
วอไอไวไม่โทไว้
ถือไว้
ถือไว้
มอไอไม่ไม่เอกไม่
มอไอไม้เอกไม่
มออามา
มออามา
ไม่มา
ไม่มา
หออาหา
หออาหา
ทออัวทัวไม่เอกทั่ว
ทออัวทัวไม้เอกทั่ว
หาทั่ว
ทั่ว
หออัวหัว
หออัวหัว
กอไอไก่ไม่เอกไก่
กอไอไก่ไม้เอกไก่
หัวไก่
ไก่
ขอไอไข่ไม่เอกไข่
ขอไอไข่ไม้เอก
กออากา
กา
ไข่กา
ไข่กา
ตออาตา
ตออาตา
วออัววัว
วออัววัว
ตาวัว
ตาวัว
ตออัวตัว
ตออัวตัว
ตอโอโต
ตอโอโต
ตัวโต
ตัวโต
ถอโอโถ
ถอโอโถ
ยออายา
ยออายา
โถยา
โถยา
ขออาขา
ขออาขา
สอเอียเสีย
สอเอียเสีย
ขาเสีย
ขาเสีย
ปอเอียเปีย
ปอเอียเปีย
คออูคูไม่เอกคู่
คออูคูไม้เอกคู่
เปียคู่
เปียคู่
ยออูยูไม่เอกยู่
ยออูยูไม้เอกยู่
ยออียีไม่เอกยี่
ยออียีไม้เอกยี่
ยู่ยี่
ยู่ยี่
ทออีทีไม่เอกที่
ทออีทีไม้เอกที่
นออานา
นออานา
ที่นา
ที่นา
โอเคเปิดหน้าต่อไปค่ะ หน้าสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้เราอ่านหนังสือกันอย่างเดียวนะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ อ่านคล่องร้องเล่น
อ่านคล่อง ของเล่น
ฝออึกอฝึก
ปอกอ
จออูงอจูง
จออูงอจู
หออางอหาง
หออางอหาง
ฝึกจูงหาง
ฝึกจูหาง
บอโอทอบท
ปอโอทอบ
รอเอียนอเรียน
รอเอียนอเรียน
บทเรียน
บทเรียน
ลออูกอลูก
ลออูกอลูก
ชออางอช้างไม่โทช้าง
ชออางอช้างไม้โทช้าง
บทเรียนลูกช้าง
บทเรียนลูกช้าง
จออูงอจูง
จออูงอจูง
หออางอหาง
หออางอหาง
จูงหาง
จูงหาง
ออกออก
ออกออก
ดอเอนอเดิน
ดอเอนอเดิน
ออกเดิน
ออกเดิน
จูงหางออกเดิน
จูงหางออกเดิน
มอไอไม่ไม่เอกไม่
มอไอไม้ไม้เอกไม่
มออีมี
มออีมี
ไม่มี
ไม่มี
ขออะดอขัด
ขออะดอขัด
ขอเอนอเขิน
ขอเอนอเขิน
ขาดเขิน
ขัดเขิน
ดอเอนอเดิน
ดอเอนอเดิน
ตออามอตาม
ตอ
เดินตาม
เดินตาม
กออะนอกัน
กออะนอกัน
ปอไอไป
ปอไอไป
กันไป
กันไป
เดินตามกันไป
เดินตามกันไป
ดอเอนอเดิน
ดอเอนอเดิน
ปอเอนอเป็น
ปอเอะนอเป็น
เดินเป็น วอโองอวง
โองอวง
กอลอโอมอกลม
กลอโอมอกลม
วงกลม
วงกลม
เดินเป็นวงกลม
เดินเป็นวงกลม
นออานาไม่เอกหน้า
นออานาเมฆหน้า
ชอโอมอชม
ชอโอมอชม
หน้าชม
หน้าชม
กอรออักระ
กรออะกะ
รอไอไร
รอไอไร
กระไร
กะไร
หน้าชมกระไร
หน้าชมกะไร
ฝออึกอฝึก
กอฝึก
รอแอวอแล้วไม่โทแล้ว
รอแอวอแมวไม่โทแล้ว
ฝึกแล้ว
ฝึกแล้ว
ดออีดี
ดออีดี
จอไอใจ
จอไอใจ
ดีใจ
ดีใจ
ฝึกแล้วดีใจ
แล้วดีใจ
ดอไอใดไม่โทได้
ดอไอใดไม่โทได้
กออีนอกิน
กออีนอกิน
ได้กิน
ได้กิน
กอลออัวยอกลวยไม่โทกล้วย
กลออัว
ออยออยไม่โทอ้อย
ออยออยไม่โทอ้อย
กล้วยอ้อย
กล้วยอ้อย
ได้กินกล้วยอ้อย
ได้กินกล้วยอ้อย
หวังว่านะคะ จะไม่อ่านแค่ครั้งเดียวนะ จนกว่าจะสอบอ่านนักเรียนก็เปิดคลิปนี้นะคะ แล้วก็ฝึกอ่านไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ